เหรอถ่ายมุมนะถ่ายตัวเองใช่ไหม วันนี้หนาวจัด ฟังฟังเตรียมตัวเดินทางไปไหนคะ ไม่รู้ค่ะ
เยี่ยมมาก เราก็ไปโรงแรม
ใส่เสื้อยังไง ใส่คนละค่ะ โอ้โห มาอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆเมียแล้ว พาเมียเที่ยวเนี่ย หอมแก้มเมียด้วย
ฮัลโหล
เอา ฟังฟังเข้ามาแล้ว ฟังฟังเข้ามาด้วย
โอ้โหจะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว
เจ๊แจ๊เข้ามาเย้ รูปเราสี่คนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เอ่อ
จำชื่อไม่ได้สักที
โป่งแยง
โป่งแยง
zipline เหรอ
Jungle Coaster
เตอร์ zipline
and Zipline
แต่เครื่องเล่นเยอะมาก รับรองว่าสนุกแน่นอน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอเค ถามว่าไงนะ ค่าอะไรนะคะ ค่าอะไรนะคะ ถ้าหนูเล่นได้อย่างเดียวเหรอ แล้วยังไง
หนูเล่นได้กี่อย่าง
หนูเล่นได้สามอย่าง เย้
กันหรือยังทุกคน
ตื่นเต้นไหม นี่ นี่รถเป็นอย่างนี้
ยังไม่ใช่ของเรา
นี่รถเป็นอย่างนี้ เราจะได้นั่งตรงนี้
ไหนของเรา เย้
เย้ กดปิดยัง เดี๋ยวมัน แม่ขึ้นก่อนนะ ไม่เอาป๊าไปก่อนดีกว่า แม่กลัว เดี๋ยวมาดูก่อน
เย้
อ่าไป เดี๋ยวฟังฟังขึ้นกับมาม้าลูก รอก่อน เจ๊แจ๊บ เย้
เราจะไปแล้วนะ
หันหน้ามา หันหน้ามาหามาหน่อย ฟังมาถ่ายคลิปอยู่ ฟังหันหน้ามาหามาหน่อย ฟังฟังสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากเลย ฟังไม่กลัวเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้า แปด
แปด
เจ็ด หก ห้า
ห้า
สี่ สาม สอง
สองหนึ่
หนึ่ง
งบ๊ายบาย
จะบอกว่ามากลัวมากเลยอะ
ไม่น่ากลัวเลยสนุก
มันเบรกได้นี่
ไม่รู้อะแต่ก็กลัว
สนุกมาก
แต่ฟังฟังไม่กลัวเลย
สนุกไหมคะสนุก
<laughs> อ่ะไป
มาแต่
มาตื่นเต้นมาก บายบาย สนุกไหม เจ๊จ๋าไปกับพี่สนุกไหม ไปกับพี่สนุกไหม
สนุก เล่น roller coaster มาค่ะสนุกมากเลย
เย้ มากลัวมาก ฟังกลัวไหม ฟังกลัวไหม
เพราะว่าหมามาเขาจะเอาไว้ถ่ายวิดีโอ
แล้วฟังกลัวไหมคะ
กลัวไหมสนุกหรือกลัว
ฟังนั่งกับม้าไม่กลัวเลยใช่ไหม
เกลือมาก
สองคนจะไปไหนกัน
ไปปั่นจักรยานเขาเรียกว่าอะไรคะ จักรยานเฉยๆเนาะ ไม่ตกเนาะ เรามีเปอร์เซ็นต์อยู่เหรอ มันจะตกได้ยังไงอะลูก ล้อมันอาจจะตกออกจากสลิง แต่อันนี้จะดึงพี่ไว้ อันนี้ที่แต่แม่ของข้าวให้เราก่อน มาไม่อยากไปแล้วอะตอนเนี้ย มาอยากให้ป๋าไปแทนนะ
ไม่ได้
โอ้ my god
ลิลลี่สู้ไหม
ไม่อยู่
นี่ต้องคนนี้สิตอนนี้เป็นยังไง คนนี้อยากเล่นด้วย
มามีมันหนัก
แต่ว่าต้องอายุ เจ็ดขวบหรือน้ำหนักยี่สิบขึ้นไปนะ
ฮะ
ให้กำลังใจหมาม้าหน่อย
จะยังหกอยู่ แต่เด็กมาก
เลยนะ
เอ้คุณแม่พร้อมยังคุณแม่พร้อมยัง ลิลลี่ดูแม่ลูกนะ คุณแม่ขา stand by แม่ขาแม่
เออ
ขา เราสุดยอดเลยลิลลี่มา
อ่า
ขาแม่ stand by ใจลิลลี่ก่อน three
เออปลุกใจปลุกใจ
ขาแม่ลูก ลิลลี่ปั่นโชว์แม่นะมันเหมือนปั่นปั่นบนดินลูก ไปลูกมองไปไปเลยลิลลี่
ไปเลยลิลลี่
แม่เบาๆมันต่ำลงดอยแล้วแม่เบาๆโอเค
เลยนะ
เอ้คุณแม่พร้อมยังคุณแม่พร้อมยัง ลิลลี่ดูแม่ลูกนะ คุณแม่ขา stand by แม่ขาแม่ ขา ขาแม่ stand by three ขาแม่ลูก อะไรอะไร ดูไม่ได้แล้ว เหนื่อยหน่อยเกินครึ่งทางเว้ยสู้ติดใจว่ะ ลิลลี่ไม่ป่านา เกินครึ่งทางเลยสิเหนื่อยหน่อยดูไปซื้อเบียร์ดู ซื้อเบียร์จากคุณพ่อสุดหล่อของเรานี่ครับ หวานเจี๊ยบดู นิดเดียว ชื่นใจถอดใจอ่ะที่ถอดใจ
อ่า
ขาลูก เบาๆแม่เบาๆกางแขนได้เรื่อยๆกางแขนได้ลูก
เอาเลย
ได้ เร็ว
เอ
เก่งไม่เก่งไม่รู้แหละติดตรงกลางเลยอะเมื่อกี้
ใจแป้วเลยนะ ใจแป้วเลยเมื่อกี้ ขอบคุณครับ
เจ๊แจ๋หันมาหามามาหน่อย ไม่เป็นไรเหรอ ฟังวิ่งขึ้นไปหาป๊าแล้ว
ไม่
อ่าฟังไป
บ๊ายบายกลับแล้วนะ อย่าเพิ่งใช้จู
ได้ได้
มันจะไป
เอา